สวัสดีครับผม หลังจาก ทำงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเสร็จก็ช่างแหวงออกทุ่งนะครับผมตอนเย็นๆต่อไปจะเป็นหน้าแล้งเราก็มาเก็บดอกผักกระแยงครับผมกำลังจะเก็บเอาเฉพาะช่อดอกนะครับ หมดฤดูผักกระแยงนะครับผม เราก็มาเก็บ ดอกผักกระแยงกันนะครับผม ผมจะพาทำ ผงผักกระแยงนะครับผม ผงผักกระแยง ผม กับลำต้นที่ สดๆนะครับ ครับแบบนี้นะครับผม เราจะไปผึ่งแดดไว้นะครับผมล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับผม ผักกระแยงผักกระแยง อีสานเรียกผักกระแยง ก็บรรจุใส่กระปุกไว้ใช้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม หมักครับผมผักกระแยง สวัสดีครับ